สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้จะมาสรุปชุดสองตัวบน พร้อมกับจะคัดตัวเน้นให้เลยนะครับเรามาดูกันครับ ซึ่งก็จะนำ เลขที่เทียบชนให้ไว้นะครับ ก็มีหลักสิบกับหลักหน่วย หลักสิบงวดนี้นะครับเด่นที่เลข สอง สี่ เด่นที่สองเลขนี้นะครับ แล้วก็หลักสิบ เด่นที่เลขคู่นะครับงวดนี้ ซึ่งก็ ลงไว้ให้หมดแล้วนะครับ ส่วนตัวรองหลักสิบนะครับ มีสองเลขนะครับหลักตัวรองมีเจ็ดกับสามที่เป็นตัวรองนะครับ ก็ชนกันที่สามสูตร นะครับ แต่เราจะใช้แค่สามเลขนี้เท่านั้นนะครับสอง สี่ สาม ส่วน หลักหน่วย อ่าหลักหน่วยนะครับเรามาดูกัน ก็จากที่เทียบชนให้ไว้นะครับก็มีห้าสูตรด้วยกันตัวที่ชนเด่นเลยทั้งห้าสูตรนั่นคือ เลขแปดนะครับแปดแล้วก็อีกอย่าง หลักหน่วยงวดนี้เด่นที่เลขคู่ ก็จะเหมือนกับหลักสิบนะครับ อ่า เด่นคู่ทั้งสองหลักนะครับสิบกับหน่วย หลักหน่วยเด่นสุดที่แปดนะครับ แปดตัวเดียว ตัวรองก็มีสามเลขนะครับก็จะเขียนไว้ดู อ่าตัวที่รอง อ่าเด่นรองจะแปดนะครับนั่นคือสอง นะครับ หน่วยบนก็นี้เด่นเด่นสุดเลยนั่นคือแปดตัวรองคือสองนะครับส่วนอ่าสองเลขนี้เป็นอ่าเลข คีย์นะครับ อ่าเดี๋ยวจะจับคู่ให้ดูนะครับ เราจะได้ทั้งหมดสิบสองคู่นะครับสิบสองคู่ อ่าซึ่งก็จะเน้นให้นะครับ จะเน้นให้ อ่าเรามาดูส่วนที่เป็น แต้มสองตัวนะครับแต้มสองตัวบน วันนี้เด่นที่สี่เลขนี้นะครับ มีสาม สอง หนึ่ง ศูนย์อ่า จะมาไหมอ่าแต้มสองตัวบนนะครับสาม สอง สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อ่าเรามาดูกันนะครับ คู่ที่เข้ากับแต้มนะครับ อ่าก็มีหกคู่ด้วยกันครับ ที่เข้ากับแต้มสองตัว นั่นคือสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ตามนี้เลยครับ อ่าแล้วก็มี เลขวิ่งครับวันนี้เด่นบนตัวเดียว ที่แปด อ่ะเด่นตัวเดียวที่แปดนะครับ อ่าคู่ที่จะเน้นให้เลยนะครับ นั่นคือ สอง แปด สี่ แปดนะครับ ก็แค่นี้นะครับสองคู่นี้ อ่าใน ในชุดสรุปนี้ไม่มีอ่าที่เป็นแต้มสามนะครับ หรือสมาชิกอ่าถ้าอ่าถ้าถูกใจแต้มสามก็จะเป็นคู่นี้นะครับถ้าจับกับแปด อ่าห้าแปดเนี่ยก็มีคู่ห้าแปด ก็ถ้าถูกใจกันไว้ด้วยก็ได้นะครับห้าแปดแต่ในนี้ไม่มีครับที่สรุปให้ก็จะเน้นจะเน้นไว้ที่อ่าสองคู่นี้เท่านั้นนะครับ ก็อันนี้เป็น ชุดเต็มนะครับชุดเต็มก็มีสามสิบชุดตรง ก็ไม่มีเลขห้านะครับชุดเต็มไม่มีเลขห้า แต่มีตัวเด่นนะครับสอง สี่ ก็ส่วน หลักหน่วยก็ไม่มีเลขเจ็ดนะครับ ในชุดเต็มไม่มีเลขเจ็ดนะครับ อ่าแล้วก็ จะลงที่เป็น เลขดับปักหลักนั่นคือ อ่าสองตำแหน่งนะครับ หลักสิบกับหลักหน่วย อ่า หลักสิบอ่างวดนี้นะครับเลขดับหลักสิบ อ่าไม่เด่นที่เลขห้า อ่าวิธีคิดใช้ร้อยสิบหน่วยครั้งที่สองครับบวกอาการแล้วเราจะได้เลขดับที่ห้านะครับ อ่าติดดับที่สิบบนก็สถิติเริ่มเข้าตั้งแต่ศูนย์ แปด สามก็มีผิด งวดเดียวนะครับผิดงวดเดียวก็เป็นสูตร อ่าเป็นดับเดินยาวนะครับวันนี้เป็นงวดที่สามสิบสาม ก็ตามนี้เลยครับ ต่อมาสูตรที่สองนะครับ อ่าดับที่เลขหกงวดที่แล้วดับเจ็ดนะครับไม่มาถือว่าเอาอยู่สูตรนี้ ก็มีหลุดไหมมีครับ อ่ะก็มีงวดนี้งวดที่ยี่สิบสี่ครับ ก็เป็นสูตรเดินยาว นะครับนี่ครับ มีผิดงวดเดียว อ่ะ ก็สำหรับงวดใหม่ ดับที่หก ห้ากับหกนะครับ ไม่เด่น ที่สิบบน ต่อมา ดับ ดับหน่วยนะครับ อ่ะ ส่วนนี้ก็เป็นสูตรอ่าที่ เดินดีนะครับสูตรเดินดี งวดใหม่ ดับที่ ตัวเดิมนะครับเพราะงวดที่แล้ว ดับหน่วยที่หกงวดนี้ดับหน่วยที่เลขตัวเดิมนะครับนั่นคือหกวิธีคิดใช้หลักสิบล่างนะครับคูณกับสอง ก็เป็นหก ก็สถิติมีหลุดนะครับคืองวดนี้งวดเดียวงวดที่สิบแปดนะครับ ก็เป็นสูตรดับที่เดินยาวนะครับ ไหมครับ โอกาสหลุดน้อยนะครับสูตรดับ ก็สูตรที่สอง หน่วยบนไม่เด่นที่เลขศูนย์ครับก็มีหกกับศูนย์นะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่ใช้จริงนะครับสองสูตร ก็จะไม่อ่า ไม่ใช้เยอะนะครับก็ใช้แค่สองสูตรหลักๆนะครับ เป็นสูตรหลักก็นี่ครับก็มีหลุด งวดเดียว ก็จะเหมือนกับ อ่าสูตรแรกนะครับ หน่วยบนวันนี้ไม่เด่น หกกับ ศูนย์ อ่าไม่ได้ที่ หกกับศูนย์นะครับ เป็นเลขดับ ก็ทำให้ดูอ่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็โอกาสหลุดนะครับมีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ก็ทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ทีนี้เรากลับมาดู ส่วนที่เป็น ชุดสรุป ซึ่ง จะ จะลง ชุดสามตัวให้นะครับ ที่เป็นชุดสามตัวตรง อ่านี้เป็น ชุดสามตัวตรงนะครับ ที่เข้ากับแต้มรวม คนนี้ แต้มรวมเด่น แปดเก้า แปดเก้าศูนย์สามนะครับ แต้มรวม อันนี้ เป็นแต้มรวมที่เดินดีนะครับ เด่นที่สี่เลขนี้นะครับ ก็อันนี้คร่าวๆนะครับชุดสามตัวตรงแบบคร่าวๆ ก็ถ้าถูกใจนำไปเล่นได้เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ชอบก็ค่อยตามนะครับเป็นแค่แนวทาง ก็อันนี้เป็น เลขดับปักหลักสิบกับหน่วยนะครับก็ ไม่เด่นตามนี้เลยครับ เป็นเลขที่ไม่เด่นนะครับสิบกับหน่วย ก็ ที่สรุปให้ในนี้ครับก็จะมาไหมรอลุ้นนะครับ รอลุ้นนะครับวันนี้ ก็ถ้าแปดมา วันนี้ได้เฮกันแน่นอน ครับแปดตัวนี้นะครับ อ่าเลขเด่นบนงวดนี้นะครับ สาม สามตัวนะครับ เด่นบน มีแปด เก้า ศูนย์นะครับ สามเลขนี้ มีมาแน่นอนฟันธงครับ อ่า สามเลขนี้นะครับ ก็เป็นอ่าเลขที่เด่นสิบหน่วยนะครับเด่นสิบหน่วยแปด เก้า ศูนย์ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ อ่ะสมาชิกนำไปพิจารณาดูกันก่อน นะครับ ก็สูตรทุกสูตรมาได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆโชคดีกันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ